เดินขึ้นมาเห็นแม่บัวลอยนั่ง นี่กำลังตำหมากกินอยู่ตรงนี้แหละ ว่าตำหมากกินอยู่ตรงนี้ ไม่เอาบ่เลขงวดนี้ก็ว่า ผมว่าเอา ผมว่าเอา ไหนยายดูหน่อย ยายก็ หาในกระเป๋าเสื้อก็ไม่เจองวดนี้ วันนี้หาในกระตาหมาก คนหาไป ก็ว่าเฮ้ยอยู่ในกระตุงยางเลยว่ะ แกก็เอาออกมาแก้ให้ดูไหนผมดูหน่อย ผมก็ดู มี270กับ30นะครับ งวดนี้ งวดที่5ครับงวดที่5ได้แล้ว4งวด นี่เข้างวดที่5งวดนี้
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินไก่เดินทางมาที่อำเภอศรีขอรภูมินะครับ มาที่หลักกิโลนำโชค หรือว่าหลักกิโลเฮียนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับอาจารย์ยานะครับ เพราะว่าอาจารย์ยาเพิ่นดูแลนะครับ อยู่ที่ศาลตาเซตาจันและยายมีนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
เต็มเขาตรงๆเดี๋ยวงวดนี้มาตามให้แล้ว FC รอคอยอาจารย์ยา
1 กรกฎาคม 2568 นะครับ
ทั่วประเทศเลยได้นี่ ทั่วประเทศเลยรอคอยทั้งประเทศ
คนรอคอยทั้งประเทศเข้ามาแล้ว
ครับ เขา มาแล้วหลายงวดเลยอาจารย์ยาจะงวด
สี่งวดแล้วครับสี่งวดแล้ว
ฮะ สี่งวด
สี่
ครับแม่บัวลอยบอก4งวดแล้ว
แล้ว อ๋อเลขแม่บัวลอย
นะครับ ครับ
ศาลแม่บัวลอยอยู่บองใดค่ะ
ครับนี่แหละครับนี่
อ๋อข้างหลัง
ครับ แม่นหมดเลยนี่
โอ้นี่ครับ
อาจารย์ยา มีสามหลังบ่ค่ะ
ครับ ครับตามหลังก็สร้าง มาเรื่อยๆเนาะ
อาจารย์ได้กี่งวดแล้วนะครับ
นะครับ 4งวดแล้วครับ
งวดนี้จะเป็นงวดที่5ใช่ไหมครับ
งวดที่ 5ครับ
อ๋องวดที่5 นะครับ
ครับ ครับเฮ้ยหมดยัง
อาจารย์ว่าจะพูดพร้อม
เอาเลย
ครับ
กันว่าสัตว์
ครับอาจารย์ยาเล่าถึงตัวเลขที่ไม่ที่มาของตัวเลขให้ฟังเนี่ยครับอาจารย์ยา
นะครับ ครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับสติเก่านะครับยังอยู่ในนี้นะครับ
ครับ สถิติเก่า
อืม
ครับ วันที่16 มิถุนายนก็729ครับ
729
729นะครับ
เก่า
ครับ 729นะครับ
29
วันที่1นะครับ
ครับ
ที่ 1ครับ
วันที่1มิถุนา
เสียดายโค้งสุดท้ายไม่มีใครมาถ่ายเอานะครับ
อืม
นี่เสียดายนะครับ
อืม
270
อืม
ว้า
ผลรางวัลออก 20เหรอครับ
ครับ ผมซื้อ52ล่าง
ค่ะ
ครับทุนน้อยนะครับไม่ได้เงินเขาเลย <laughs> ครับนี่ถ้าใครตัดซื้อก็ถูกนะครับนี่
อื ม <laughs>
ครับ
2002ครับนี่
ครับ
อาจารย์ยาบอกว่าเสียดายแอดมินไม่มา
ครับ ครับ ครับ
FC เลยไม่มีโชคบอกอาจารย์
ย้อนไปเดือนพฤษภาคมนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเอา
ครับ โอ้ซูมได้เออ
สถิติเก่าให้ดูนะครับ
ซูมได้หรอ มาดูนะครับนี่ดูแค่นี้พอ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวลองงวดนี้ฝันยังไง
แต่งวดนี้ นะครับงวดนี้ฝันว่าผมถอนกล้าอยู่เนาะอยู่ทางนู่น
ครับ
ถอนกล้าอยู่ได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงยายเรียกนะครับเรียกว่า
อืม
ลูกเอ้ยไปทางไหนหมดเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้
อืม
เสียงไปคือแม่บัวลอยแท้อื่น ผมก็บ่เอะใจหรอก ไม่คิดว่า ยายจะเรียก ผมก็ถอนกล้าอีกเรียกอีก ไปไหนหมดหรือว่า ไปไหนหมด แล้วผมก็ขึ้นมา เห็นยายนั่งนี่นั่งตรงนี้นี่ตรงนี้แหละ นั่งตำหมากกินเนาะ
อืม
ตำหมากกินอยู่
บ่ตรง
ยายบัวลอยกินหมาก
เอาบ่เหมือนว่า งวดนี้บ่เอาบ่ ว่าครับครับเอาครับแม่เอาเอาเอานะครับ
อืม
ว่าเอาเอาเอา งวดนี้จะให้อีกแล้ว
อืม
ถ้าใครซื้อก็ให้รวยแกว่า
ครับ
งวดนี้ถ้าใครซื้อก็ให้รวย นะครับ
คุณยายบอกอย่างนั้นนะครับ
ครับ
อาจารย์
ครับ บอกอย่างนี้
ค่ะใครซื้อขอให้รวย
นะครับ ครับ ก็ให้รวยเอาไหนไหนไหนแม่ไหนไม่ไหนดูดิ แล้วแกก็หาเนาะ
อืม
แกยังไม่ได้เตรียมมาจะให้
ครับ
แกก็หาจกทั้งนี้จกทั้งนั้นอยู่ในถุงยางแต่ตามมาแกอีก
อืม
แกก็แก้ออกเนาะแก้ออกแก้ออก
ค่ะ
แล้วก็เปิดให้ผมดูนะครับ นึกว่าตัวไหนว่า270นะครับวันนี้ 270 3ตัวนะครับ270แล้ว2ตัวเดี๋ยว2ตัวนี้จะเขียนให้ดูนะครับ2ตัวตัวนี้
ค่ะ สอง
ตัวนี้ไม่นั่นหรอกครับ โอ้ไหนล่ะ นี่นะครับเด้อ2ตัว นี่ครับ2ตัวตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ครับนี่
สาม ศูนย์
2ตัวครับ
ค่ะ
นี่2ตัว30นะครับ
ครับ
2ตัว30นะครับ ครับนี่
คุณยายเขียนให้เป็นตัวเลยครับ อาจารย์
ครับเป็นตัวครับเป็นตัวให้ดูเลยในกระดาษ
ครับ
เอามีตัวไหนบ้างอาจารย์จ้าบอกพี่น้องเนี่ย
ครับ ครับนี่ ของแม่บัวลอยบอกงวดนี้
ครับ
ที่มา4งวดแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับ งวดที่ก่อนน่ะ ให้729
ครับ
ครับงวดนี้ให้
อืม
270กับ
อืม
30นะครับ
อันนี้เป็นของแม่บัวลอย
กับ 30 ครับแม่บัวลอย 2
ครับ
ครับ
ตัวครับ เดี๋ยว วงกลมก่อน
วงกลมก่อน
ของแม่บัวลอย
อ๋อของแม่บัวลอยต้องวงกลม
ครับ
เพราะว่าจะเป็นงวดที่5ใช่ไหม
งวดที่5
ครับ
เข้ามาแล้วสี่งวดติดนะคะ
นี่ครับ
อืม
นะครับของแม่บัวลอยนะครับวงกลมให้แล้ว
FC
ครับ
ครับ ดูนะครับ
อาจารย์หันมาทางนี้นิดนึง
อันนิ่งๆก่อนค่ะอาจารย์
ครับนี่ครับ
ครับ
270กับ30นะครับ ของแม่บัวลอยบอกงวดนี้ งวดที่5
แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแคปหน้าจอนะคะ FC
นะหันมาทางนี้นะครับ
งวดที่5บอกค่ะ
ครับงวดที่ 5
ซาซา สไลด์ซาซา
ตามลุงกันหน่อยนะอาจารย์เออนั่นจังเห็นหน้าโอเค
งวดที่5งวดนี้ให้ตัวไหนบ้าง
ครับงวดที่ 5 270 30
อืม
270แล้วก็30
อืม
ครับ
650บอกอาจารย์
650นี้เลขผมครับเลขผม
อ๋อ
นี่จุดขอ อันนี้จุดขอภูมิเก่าที่บ้านเก่าของผมนะครับ ที่บ้านร้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ บ้านร้างย้ายเข้าหมู่บ้านใหญ่หมดเมื่อ
ค่ะ
อืม
วานผมไปหว่านข้าวผมจุดขอกับแก
อืม อืม
ค่ะ
ท่านเคยให้โชคเลยครับอาจารย์
นะครับ ให้ครับให้
อืม
นะครับ
อืม
แต่ผมยังไม่ได้แฟนเนาะผมก็
ครับ
เอาเลขตรงกันเลยนะอาจารย์อ๋อ
ขอ ครับผมขอตลอดนะครับ
260 ตัวกัน
ครับ
ครับ
อ่ะ
270
อืม
สุดท้ายนี้อาจารย์เป็นยังไงขอบคุณ FC ไว้เนาะขอบคุณคุณผู้ชมเด้อ
ครับ ครับนะครับ
อืม
นะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ครับ
ถ้าใครซื้อเลขของอาจารย์ยาขอให้รวยกันทุกคนนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับขอให้ข้าวข้าวข้าว
อืม
นะครับเด้อแม่บัวลอยเอ้ยซอยเด้อให้เขาเด้อ
อืม
งวดนี้ ขอให้ข้าวอีกนะครับ แม่บัวลอยบอกแบบนี้
อืม
ขอให้ข้าวข้าวอีก
อืม อ่ะขอบคุณอาจารย์ยา
คนครับ
ซอย
ครับ
สี่งวดที่ผ่านมาก็แม่บัวลอยมาเข้า
FC ในเด้อพี่น้อง
ครับครับแม่บัวลอยเข้าฝัน
ฝันใช่ไหมอืม
อาจารย์ยาบอกว่า
ครับ ได้มาจาก
ครับ
ตัวนี้คืองวดที่เท่าไหร่ก่อนอาจารย์ยา
ให้เข้านะคะ FC
งวดที่5ครับงวดที่
งวดที่ห้าแล้วเด้อพี่น้องสี่งวดติดแล้ว
5ครับ ครับสี่งวดติดแล้ว
นี่คืองวดที่ห้า หางวดโอ้สี่งวดซ้อนสี่งวดติด
ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นงวดที่ห้ากันเนาะอาจารย์ยาเนาะ
ครับครับ
ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดี
ค่
หันมาทางนี้นะ
ครับ
ะ
อาจารย์หันทางนี้
ขอบคุณอาจารย์ยามากนะคะ
นี่ครับผม
ครับ
FC ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆเด้อพี่น้อง
สแคปครับท่านผู้ชม หรือถ้ายังไม่มีแนวทางข้ามโขงเอาข้ามโขงไปก่อน เล่นได้ทุกแนวครับ
ครับ
แต่ยังคงไว้คือ1 กรกฎาคมนะ68อันนี้ FC ดูผ่านสดๆครับขอบคุณอาจารย์ยาครับเอาไปเที่ยวลาวก่อน
ครับ ครับ
วันนี้แอดชัดวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีที่กดไลค์กดแชร์ถูก4ตัวตรงข้ามโขงครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
อาจารย์
ที่แม่ยายเขามาบอก ยายเขามาบอกงวดแรกอ่ะเขาเขียนให้เหมือนกันใช่ไหมครับ
เขียนให้เหมือนกันครับเขียนให้เหมือนกัน
อืม เอามาจากกระตาหมากเหมือนเดิมใช่ไหม
นะครับ ครับกระตาหมากบางที่ก็กระเป๋าเสื้อ
โอ้ในกระเป๋าเสื้อก็มี
ครับ ครับเวลาแก
เพราะว่ามันสีงวดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับสี่งวด
ครับ
แต่งวดนี้อยู่ในกระตาหมากในถุงยางอยู่
อืมมัดถุงยางไว้อย่างดี
งวดนี้ มัดในถุงยางอย่างดี
ครับ
แกกลัวฝนตกมั้ง
อืม <laughs> กลัวกลัวเหล็กมันลบ <laughs> กลัวฝนเปียกฝน <laughs> หน้าฝนด้วยเนาะ
นะครับ กลัวหายหรืออะไรไม่รู้ ครับ ครับ ครับ
อืมยายก็รอบคอบเนาะเอาใส่ถุงพลาสติกไว้อย่างดี
ครับรอบคอบ แกก็ให้ดีแต่ช่วยผมแต่ผมเอา
ครับ ครับ
ไม่ได้ ครับ
โอเค เอาตัวหนังสือลงก่อนค่ะอาจารย์
ขนาดตัวเดียวยังอันนั้น 92ยังเอาไม่ได้
ครับ
มันเกิด